วันนี้กุ้งทำข้าวผัดกะปิคลุกปลาทูกันนะคะ ได้มาจากช่องวันละมื้อ เห็นเขาทำแล้วอยากกินมากต้องจัดเลยอะจ้ะ เราก็จะใช้ปลาทูตัวโตๆนะคะ มาทอดให้เหลืองๆนะคะ แล้วก็มาแกะก้างออกนะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะผัดกะปิกันก่อน ใช้กะปิประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะเอง ผัดให้มันเป็นเม็ดทรายเลยค่ะ ให้เขาสุกแล้วหอมๆจนเป็นเม็ดทรายเพื่อต้องการไม่ให้ข้าวเราเหม็นคาวนะตัวเองนะ เราก็จะพักไว้ก่อน และทีนี้เราก็จะมาเจียวกระเทียมค่ะให้หอมๆเลยค่ะ พอกระเทียมได้ที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ไข่ค่ะ วันนี้กุ้งใช้ 3 ฟอง เพื่อนๆจะใช้มากกว่านี้ก็ตามใจชอบเลยนะคะ ก็เจียวไข่ไปเพื่อนๆ พอไข่เขาได้ที่ปุ๊บเราก็จะใส่ข้าวสวยไปค่ะ ผัด จนเข้ากัน ตอนนี้พอเราใส่ข้าวไปแล้วนะตัวเองหรี่เป็นไฟอ่อนก่อนนะ ผัดให้เขาเข้ากันก่อน แล้วก็เอากะปิใส่เข้าไปให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ พอเข้ากันเสร็จปุ๊บค่อยเร่งไฟเป็นไฟแรงค่ะ ใส่เครื่องปรุงไปค่ะตามชอบเลยนะคะ กุ้งจะใส่น้ำตาลทรายไป 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ปรุงรสที่เราชอบอะตัวเอง แล้วก็จะตามด้วย นะคะปลาทูที่เราแกะก้างออกแล้วนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูมากน้อยตามชอบเลยนะคะ หรือบางคนเพื่อนๆจะใส่หอมแดงผัดเข้าไปด้วยก็แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ รสชาติก็ให้เขาเค็มๆนำหวานปลาแรมปลาแรมตามเลยแบบเนี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายแล้วก็อิ่มอร่อยด้วยนะจ๊ะลองทำกันดูนะคะ เพื่อนๆถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณจ้า